สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าเดือนมารีวิวเหรียญให้เบิ่งเด้อพี่น้องเหรียญกาญจนาภิเษกเหรียญนั่น อั่น ป้าเดือนเก็บสะสมไว้เนาะค่ะเนาะ บางอันก็ยังบ่ทันได้ผ่านการใช้งานบางอันก็ผ่านการใช้งานแล้วเด้อพี่น้อง อันนี้อันนี้เหรียญปกติธรรมดา อันนี้ก็ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อันนี้เหรียญปกติธรรมดาแต่ว่าเหรียญอันนี้เป็นเหรียญกาญจนาภิเษกเนาะพี่น้องเนาะ กัน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้าคือกันล่ะแต่ว่า อั่น ปีเดียวกันเขาเจ้าเฮ็ดเป็นเหรียญปกติกับเหรียญนั้นที่ระลึกอันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกเนาะของกาญจนาภิเษกของรเก้ากาญจนาภิเษกอันนี้เหรียญยังใหม่เอี่ยมอ่องยังบ่ทันผ่านการใช้งานเด้อพี่น้องป้าเดือนแกะออกมาให้เบิ่งซื่อเพราะว่าบางอันยังบ่ทันผ่านการใช้งานยังใหม่เอี่ยมอ่องเหรียญแกะออกมาให้เบิ่งอันนี้บ่ได้แกะป้าเดือนเอาใส่ไว้อันนี้เหรียญยังไม่ผ่านการใช้งานเด้อพี่น้องเหรียญยังใหม่เอี่ยมอ่องอยู่เอานี่ไว้นี่เอาออกมาให้เบิ่งซื่อเหรียญยังใหม่เอี่ยมอ่องอยู่เหรียญใหม่ของป้าเดือนก็มีหลายเหรียญอยู่อันนี้ก็เหรียญใหม่พี่น้องเหรียญใหม่นี่ก็ยังบ่ทันได้ผ่านการใช้งานป้าเดือนเก็บไว้เลยเอามาให้พี่น้องเราเบิ่งอันนี้ก็เหรียญเหรียญนี้คือกันยังไม่ผ่านการใช้งานเนาะพี่น้องนี่ก็เหรียญใหม่ที่ป้าเดือนเก็บไว้อันนี้ผ่านการใช้งานแล้วอันบ่ผ่านการใช้งานก็มีเดี๋ยวป้าเดือนสิเอามาให้เบิ่งใหม่อีกเนาะค่ะเนาะอันนี้มันดึกแล้วก็เลยบ่ได้แกะมาให้พี่น้องเราเบิ่งอันนี้เหรียญห้าเด้อพี่น้องของป้าเดือนมีมีเบิดซุเหรียญเนาะเหรียญห้าเหรียญสองบาทเหรียญอันนี้เหรียญห้าบาทอันนี้เหรียญหนึ่งบาทอันนี้ก็ผ่านการใช้งานแล้วพี่น้องอันนี้ยังบ่ทันได้ผ่านการใช้งานอันนี้ยังใหม่ๆอยู่อันนี้ยังเหรียญใหม่อยู่อันเหรียญจั่งซี้ก็